ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านรถไถ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ รีวิวที่สาขาตำบลพันดอน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีค่ะ ประจำวันอาทิตย์ ที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แนะนำรถไถคูโบต้าจำนวน สาม คันค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะคะ รถไถทั้ง สาม คันนี้เป็นรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ทั้งหมดเลย มีตัว ดี ที กับตัว เอส พี นะคะ อย่างคันแรกค่ะ เป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี จดทะเบียนปี หกสี่ นะคะ ตัวรถใบดันแล้วก็จะมีผานพวนใหม่ของสยามสโตล่านะคะ ตัวรถใบดันค่ะ ลูกค้าดันกองดิน ดันกองหินปรับพื้นที่บ้านนะคะผ่านการใช้งานมาไม่เยอะค่ะ นิดเดียวค่ะ ชั่วโมงการทำงานค้างอยู่ที่จอเรือนไมล์อยู่ หก ชั่วโมงการทำงานนะคะ ส่วนตัวหางลูกค้าไม่ได้ใช้นะคะ จะเป็นเกาะหางใหม่มาค่ะ เป็นของสยามสโตล่านะคะ สินค้าใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานค่ะ ช่วงท้ายสวยๆเดิมๆเอี่ยมๆนะคะ รอยมาร์กจุดมาร์กต่างๆค่ะ อยู่ครบทุกจุดนะคะ ยังไม่มี อ่า พวกรอยขีดข่วน ก็ นิดเดียวนะคะ รถใช้งานชั่วโมงน้อยๆค่ะ หลังคาเดิมๆสวยๆสีเดิมๆค่ะ ลูกค้าเจ้าของเดิม ดันดินนะคะ ดันกองดินปรับพื้นที่ถมดินใหม่หน้าบ้านนะคะ คันนี้ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวรถใบดันผานพวนค่ะ สวยๆเดิมๆเอี่ยมๆจาก โรงงานลองจากป้ายแดงมาเลยนะคะ ท่านไหนหารถสภาพดีๆสวยๆอยู่ค่ะ แวะเข้ามาชมคันนี้กันนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ค่ะ ถัดมาค่ะ ก็เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เช่นเดียวกันนะคะ ตัวรถใบดันแล้วก็จะมี ผานพวนใหม่ของแบรนด์ตาเพชรนะคะ คันนี้อยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ชั่วโมงการทำงานค้างอยู่ที่หน้าจอ แปดร้อยเก้าสิบ ชั่วโมงค่ะ เป็นผันใหม่ตาเพชรนะคะ ห้าใบค่ะ ช่วงท้ายมีตัวลากสาลี่มาให้ด้วยนะคะ หลังคาก็ยังไม่มีแตกค่ะ เบาะก็ยังเอี่ยมๆสวยๆอยู่นะคะ ตจสี่ศูนย์เก้าเจ็ด อุบลราชธานีค่ะ ประมาณนี้นะคะ รถผ่านการใช้งาน มาแล้วนะคะ แต่หน้าจอเรือนไมล์ค้างอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ ชั่วโมงการทำงานนะคะ เป็นตัว เอส พี ตัวนี้ถ้าจำปีผลิตไม่ผิด น่าจะจดปี หกห้า นะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ร้านของเราจำหน่ายเงินสดหรือออกผ่านธกสมานะคะ ไม่มีระบบผ่อนหรือไฟแนนซ์นะคะ ถัดมาเป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ค่ะ จดทะเบียนปี หกศูนย์ นะคะ ตัวรถใบดันผานพวนตาช้างนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัว ดี ที ก็ผ่านการใช้งานมา สองพัน กว่าชั่วโมงนะคะ ตคหนึ่งสองสามเจ็ด อุดรธานีค่ะ สวยๆ ราคาเบาๆนะคะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรีค่ะ ทำสีใบดันดินหน้าไว้นะคะ กับตัวกันชนด้านหน้าค่ะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ยางหน้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหลัง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็น แอล สี่สิบ ทั้งสามคันนะคะ สวย ต่างกันนะคะ ราคาก็แตกต่างกันด้วยค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์ของเราติดต่อแม่ค้าโดยตรงที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า ค่ะ มีสองสาขาค่ะ สาขาหลักของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ สาขาที่สองคือสาขานี้ตั้งอยู่ตำบลพันดอน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีนะคะ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี ตัวนี้ สามหมื่นเก้าพัน ค่ะ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี ตัวนี้ สี่หมื่นสองพัน V Max เมตรหกสิบค่ะ สองหมื่นหกพัน นะคะ ถ้าเป็นของใหม่ของเรามีของบริษัทโชคชัยนะคะ หนึ่งเมตรแปดสิบห้า ราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ยกล่องโครงยาวเมตรแปดสิบนะคะ ใบยี่สิบสี่นิ้ว หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ยกล่องเมตรหกสิบ ใบยี่สิบสอง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ถังปุ๋ย ถังปุ๋ย เก้าพันเก้าร้อย ค่ะ เป็นสแตนเลสระบบมอเตอร์นะคะ ขุดมัน ดี ซี เค ค่ะ แบบปรับได้นะคะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะ ผานพวนของตาเพชรใบยี่สิบสี่ ราคา สามหมื่นหกพันห้าร้อย ใบยี่สิบสอง ราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ค่ะ ริปเปอร์สี่ขา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ค่ะ เหล็กหนาๆนะคะ เป็นสี่ขายาวสองเมตรค่ะ ค่าสปริง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะ เจ็ดเส้นนะคะ ตัวตัดหญ้าของแบรนด์ตาเพชรค่ะ สองเมตร ไม่ใช่สองเมตรสิ ตัวตัดหญ้าตราเพชร หนึ่งเมตรสี่สิบ ราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ค่ะ เมตรยี่สิบ ราคา สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ค่ะ เป็นสินค้าใหม่มีเพลาปั่นให้ด้วยนะคะ สาขากุมภวาปีค่ะ ก็เปิดทุกวันนะคะ แต่ว่าจะเปิดสายหน่อยเนาะ ประมาณเก้าโมงค่ะ ปิดประมาณห้าโมงเย็นนะคะ หรือท่านไหนจะมาชมรถค่ะ ก็โทรมาหาแม่ค้าก่อนนะ ก่อนได้นะคะ เผื่อแม่ค้าไม่อยู่ค่ะ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ แอดไลน์ได้เลยนะคะ สำหรับเบอร์โทรนี้ค่ะ